พาไปที่ฉะเชิงเทรามีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นเมื่อนักเรียนช่างขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามนะครับไล่ตามประกบคู่อริไปยิงเขาจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายก่อนที่จะบิดเครื่องหลบหนีไปแต่ว่ามีพลเมืองดีที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ ก่อเหตุกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับยิงกันกลางวันแสกๆแบบนี้คุณผู้ชมคุณเฟ้นไฟแล้วชาวบ้านคนที่เขาใช้รถใช้ถนนเขาก็สัญจรผ่านไปมาตรงนั้นนะก็ไม่สนใจก็ยังจะยิงเคราะห์ดีนะครับที่พลเมืองดีและชาวบ้านแถวนั้นไม่โดนลูกหลงไปด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเยื้องๆกับป้ายรถเมล์หน้าวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราช่วงเย็นเมื่อวานนี้เล่นเอาเด็กๆและคนที่ยืนรอรถประจำทางร้องเสียงหลง ด้วยความตกใจหลายคนก็ต้องรีบถอยหนีออกมานะครับก่อนโทรให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ แต่เหตุการณ์นี้ครับมีผู้เคราะห์ร้ายเป็นนักเรียนช่างวัยสิบเจ็ดปีถูกยิงเข้าที่หัวเข่าขวา ส่วนมอเตอร์ไซค์เองก็โดนยิงนะฮะคือมีรูกระสุนปืนแบบนี้คุณผู้ชม นักเรียนช่างที่บาดเจ็บเล่าว่าตอนนั้นนะครับนั่งซ้อนท้ายรถมากับเพื่อนเห็นอีกฝ่ายขี่มอเตอร์ไซค์กันมาหลายคันนะหนึ่งในนั้นซ้อนสามกันมาแล้วอย่างที่เห็นในคลิปเลยครับมีการชักปืนเล็งมาใส่ตนกับเพื่อนตัวเองก็ต้องบอกให้เพื่อนรีบขี่รถหนีเพราะว่ากลัวนะจะได้รับอันตรายแต่อีกฝ่ายก็ยังไม่ลดละความพยายามครับขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาจนถึงหน้าสถาบันพอสบโอกาสก็สาดกระสุนปืนใส่ทันทีตามคลิป ตนเองกับเพื่อนก็รีบเข้าไปหลบในวิทยาลัยแต่ว่าตอนนั้นคือโดนยิงไปแล้วนะครับไปฟังเสียงคนเจ็บครับ
พวกมันขี่รถมากันสามคัน อัดสองอัดสามมาน่าจะประมาณเจ็ดแปดคนพอมันเห็นผมปุ๊บมันก็ปีเข้ามาควักปืนออกมา คันแรกควักปืนออกมาอัดสามควักปืนออกมาจ่อผมเพื่อนผมก็บิดออกมาเลยเพราะว่า มันกำลังจะยิงรถก็กำลังจะชนพอดีพอตอนนี้มันประกบประกบมันก็ยิงเลยห่างจากผมประมาณผมอยู่เลนหนึ่งมันอยู่เลนสาม
มันยิงทั้งหมดกี่นัดลูก
หนึ่งนัดครับเป็นปืนไทยประดิษฐ์หักลำ
แบบลูกซองเหรอ
ครับประมาณนั้นครับ
หลังเกิดเรื่องตำรวจได้ไปพูดคุยและหารือกับทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราแล้วนะครับเพื่อหาเบาะแสและข้อมูลของกลุ่มวัยรุ่นต่างสถาบันที่ก่อเหตุ โดยเชิญเพื่อนคนเจ็บมาให้ปากคำด้วยซึ่งทั้งคนเจ็บและเพื่อนต่างก็ยืนยันนะครับว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนเลยครับ